ก็สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่อ้วนโอเลี้ยง FC เหมือนเดิม และที่เดิม เวลาเดิมครับ ทีมงานล้างรถ วันหยุด2 วันครับ หยุด2 วันอาทิตย์จันทร์ โอ้โห ว่างสุดๆ วันนี้น่าจะล้างแบบดูเดือด อ้าว นี่มีตัวเล็กด้วย อ้าว สู้สู้ไอ้หนูสู้
โอ้จิตไปนู้นแล้วไอ้โทรศัพท์ไอ้
ครับ
วางนู่นน่ะ
นี่ ถูไป อ้าว ถู โยก ถูโยก นี่คนหนึ่งฉีด ถ้าคนหนึ่งฉีดคนหนึ่งถูแป๊บเดียวครับเสร็จ คนหนึ่งฉีดน้ำคนหนึ่งถูไปครับ ไม่ถึงชั่วโมงครับ ตู้นึงเนี่ย ไม่ถึงชั่วโมงเสร็จ แป๊บเดียวครับ โอ้โหแบบนี้ต้องโฆษณาเข้าแล้วครับเนี่ย โฆษณาน้ำยาครับ แห่ใครสนใจรีวิวน้ำยา ส่งได้ครับ เดี๋ยวรีวิวให้ นี่ วันนี้ล้าง2 คันครับ HVM 230เดก้า
ไอดีจังบักสัง
<laughs> คันนี้ก็204 12 ล้อ แต่ก่อนคันนี้นะครับ เนี่ย204เนี่ย แต่ก่อนหัวมันจะเป็นตัวนี้ครับ หัวเครื่องเป็นตัวนี้ เดก้า แล้วก็อัปเกรดใหม่ครับ อัปเกรดเป็น เนี่ย เปลี่ยนหัวเครื่องเกียร์เป็น โรโบคอปญี่ปุ่นทั้งคัน หยุดหลายวันครับ เงียบเหงา หาวห้วย นี่คันหนึ่งครับนี่ <laughs> ปริญญาครับ ปริญญา อันนี้ก็รอล้างอยู่ครับ รอคิวอยู่ครับ ฉีดคันนู้นก่อนตัวเล็กฉีดคันนู้นก่อน นี่ <laughs> อ้าวเปียกหมดแล้วมั้งโทรศัพท์ เรียบร้อยแล้ว <laughs> ล้างไป ครับวันหยุดของเรา โอ้ ลานจอดผมอยู่ตรงนู้นนะครับ โอ้
เอา
ลานจอด ก็ ฝากติดตามฝาก กดไลค์ คอมเมนต์มาด้วยก็ได้นะครับ เมื่อวานมาจากจังหวัดตรังครับมาจากสายใต้เมื่อวาน ก็ได้ทำการ ถ่ายรถได้หลายท่านอยู่นะครับไม่รู้รถใครบ้างครับจะลงทยอยลงไปเรื่อยๆครับ ถ้าเจอรถใครในคลิปในอะไรก็ ทักทายบอกได้นะครับ ส่วนมากรถผมคันนี้ครับเนี่ย ส่วนมากผมจะวิ่งภาคใต้กับภาคอีสานนะครับ นานๆทีจะได้ไปภาคเหนือ ส่วนมากวิ่งสายใต้อีสานครับวิ่งบ่อย โอ้ลมแรงครับตรงนี้ จะตกหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย เอาเชื่อกัน แล้วอาทิตย์ แฮ่มันจะมาแล้ว
อ้วนไอ้ตอนหน้ากูยัง
ถูกแล้วครับถูกแล้ว
ไปอ่ะ
ยัง นี่ครับ คนหนึ่งถูคนหนึ่งล้างคนหนึ่งฉีดน้ำ ถ้าแบบนี้เวลาใช้เวลาคันเองไม่ถึง2 ชั่วโมงครับเสร็จ <coughs> ไอครับ I love you อ้าวแก้ว230เดิมๆเทอร์โบ อ้าวนี่เจออีกแล้วครับ
เฮ็ดดีจังครับ
ไอ้หนุ่มเพชรบุรี โอเค
ยาว
ก็
เว็บจาก
ถ้าเจอของรถคันนี้รถผมก็ทักทายได้นะครับ FC ทุกคนฝากติดตามด้วย อ้วนโอเลี้ยง FC สวัสดีครับ